หมวดที่ 9 พระบรมราชูปถัมภ์ พระบรมราชโองการของพระมหาจักรพรรดินีพระพันปีหลวงเช็คทินและพระมหาจักรพรรดิจุงจุง ประกาศเมื่อวันที่ 15 ค่ำเดือนอ้ายปีที่ 1แห่งราชการชินลุงดังนี้ เนื่องจากข้าพเจ้าทั้งสองได้เชิญท่านพระอาจารย์เว่ยอ่อนและท่านพระอาจารย์ชินเชาให้พำนักอยู่ในพระราชวังเพื่อรับของถวาย ข้าพเจ้าได้ศึกษาทางพุทธญาณจากท่านพระอาจารย์ทั้งสองนี้ ทุกโอกาสที่ว่างจากพระราชกรณียกิจ แต่ด้วยความถ่อมตนอย่างบริสุทธิ์ใจท่านพระอาจารย์ทั้งสองนี้ได้แนะนำให้ข้าพเจ้าขอคำแนะนำจากท่านพระอาจารย์เว่ยหลางแห่งสำนักใต้ ซึ่งเป็นผู้ได้รับเลือกสำหรับรับมอบพระธรรมและบาตรจีวรจากพระสังฆนายกที่ 5เช่นเดียวกับได้รับหัวใจแห่งธรรมของสมเด็จพระพุทธองค์ พร้อมนี้ข้าพเจ้าทั้งสองได้ส่งขันทีซิกกันเป็นผู้ถือพระบรมราชโองการมานิมนต์พระคุณท่านไปเมืองหลวงและมั่นใจว่าพระคุณท่านคงเมตตาอนุเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งสองด้วยการไปเยี่ยมเมืองหลวงโดยด่วน เป็นต้น เนื่องจากสุขภาพไม่สมบูรณ์พระสังฆนายกได้ตอบปฏิเสธการนิมนต์ของพระมหาจักรพรรดิและขอพระบรมราชานุญาตที่จะใช้ชีวิตอยู่ในป่า เมื่อเข้าไปนมัสการสนทนากับพระสังฆนายก ซิกกันได้กล่าวว่า บรรดาผู้เชี่ยวชาญทางทยานะในเมืองหลวงต่างได้แนะนำประชาชนเป็นอย่างเดียวกันให้นั่งขัดสมาธิเข้าสมาธิ ท่านเหล่านั้นบอกว่าเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะตระหนักชัดถึงหลักธรรมได้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทราบถึงแนวคำสอนของพระพุทธคุณท่านบ้างได้ไหมครับ หลักธรรมนั้นจะตระหนักชัดได้ด้วยจิตพระสังฆนายกตอบ และไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนั่งขัดสมาธิ ในวัชรัตเฉทิกสูตรก็กล่าวว่าเป็นการผิดที่ใครๆจะยืนยันว่าตถาคตมาหรือไปและนั่งหรือนอนเพราะเหตุใดหรือเพราะว่าสมาธิแห่งความบริสุทธิ์ของตถาคตไม่ได้หมายความว่ามาจากแห่งใดหรือไปที่แห่งใด ไม่ได้หมายความว่ามีการเกิดหรือการดับ ธรรมทั้งหลายย่อมสงบและว่างเปล่าโดยทำนองเดียวกัน บัลลังก์แห่งความบริสุทธิ์ของตถาคตก็เป็นเช่นนั้น พูดอย่างตรงๆแล้วไม่มีแม้แต่สิ่งเหล่านี้ที่จะบรรลุได้ ด้วยเหตุนี้ทำไมเราจะต้องทรมานตัวเองด้วยการนั่งขัดสมาธิ ซิกกันกล่าวว่าเมื่อเดินทางกลับพระมหาจักรพรรดิทั้งสองต้องให้ข้าพเจ้ากราบทูลรายงานเป็นแน่ พระคุณท่านจะโปรดกรุณาให้คำเตือนที่เป็นหลักสำคัญในการสอนของพระคุณท่านแก่ข้าพเจ้าบ้างได้ไหมครับ เพื่อข้าพเจ้าจะได้สามารถกราบทูลให้พระมหาจักรพรรดิทรงทราบ และยังจะได้ชี้แจงแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไปในเมืองหลวงอีกด้วย เสมือนกับว่าแสงเพลิงจากประทีปดวงหนึ่งที่อาจจุดต่อให้แก่ประทีปอื่นๆอีกหลายร้อยหลายพันดวงบรรดาคนโง่ทั้งหลายจะได้เกิดปัญญาและแสงสว่างย่อมก่อให้เกิดแสงสว่างต่อไปโดยไม่สิ้นสุด พระสังฆนายกตอบว่า หลักธรรมนั้นไม่ได้หมายถึงแสงสว่างหรือความมืด แสงสว่างและความมืดนั้นหมายถึงความคิดที่อาจสับเปลี่ยนกันได้ ฉะนั้นการกล่าวว่าแสงสว่างก่อให้เกิดแสงสว่างต่อไปโดยไม่สิ้นสุดจึงผิด เพราะว่ามันมีความจบสิ้น เนื่องจากความสว่างและความมืดเป็นคำคู่ประเภทตรงข้าม ในวิมลกิรตินิเทศสูตรกล่าวว่า หลักธรรมนั้นไม่มีข้ออุปมาเพราะว่าไม่ใช่เป็นคำที่อาจเทียบเคียงกันได้ ซิกกันแย้งว่าแสงสว่างหมายถึงปัญญาและความมืดก็หมายถึงกิเลส ถ้าผู้เดินทางไม่ได้ทำลายกิเลสด้วยอำนาจแห่งปัญญาแล้ว เขาจะพาตัวให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏอันไม่มีเบื้องต้นได้อย่างไร พระสังฆนายกตอบว่ากิเลสคือโพธิ สองอย่างนี้เหมือนกันไม่ต่างกัน การทำลายกิเลสด้วยปัญญาเป็นคำสอนของสำนักสาวกภูมิและสำนักปัจเจกพุทธภูมิ ซึ่งสานุศิษย์ของสำนักเหล่านั้นใช้ยานเทียมด้วยแพะและใช้ยานเทียมด้วยกวาง สำหรับผู้มีความเฉียบแหลมและปัญญาสูงคำสอนดังกล่าวคงจะไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น ซิกกันถามว่าถ้ากระนั้นคำสอนของสำนักมหายานได้แก่อะไร พระสังฆนายกตอบว่า ในทัศนะของสามัญชนปัญญาและอวิชชาเป็นของสองสิ่งแยกจากกัน ส่วนคนฉลาดผู้ได้ตระหนักชัดถึงภาวะที่แท้แห่งจิตโดยตลอดแล้ว ย่อมรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีธรรมชาติเป็นอย่างเดียวกัน ธรรมชาติอันเป็นอย่างเดียวกันหรือธรรมชาติอันไม่เป็นของคู่นี้ คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติที่แท้จริง ซึ่งในกรณีของสามัญชนและคนโง่ก็ไม่ได้มีน้อยลง และในกรณีของปราชญ์ผู้บรรลุความรู้แจ้งแล้วก็ไม่ได้มีมากขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่ได้ไหวสะเทือนในสภาพที่มีความวุ่นวาย และก็ไม่ได้สงบนิ่งในสภาพที่มีสมาธิ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถาวรและก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ถาวร ไม่ได้ไปหรือมา ไม่อาจพบได้จากภายนอกและก็ไม่อาจพบได้จากภายใน หรือไม่อาจพบได้ในอากาศซึ่งอยู่ในระหว่างสิ่งทั้งสองนี้ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความมีอยู่และความไม่มีอยู่ เป็นสิ่งที่มีธรรมชาติและปรากฏการณ์อยู่ในสภาพความเป็นเช่นนั้นตลอดไป เป็นสิ่งที่ถาวรและไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งนี้แหละคือหลักธรรม ซิกกันถามว่าท่านกล่าวว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความมีอยู่และความไม่มีอยู่ ถ้าเช่นนั้นท่านจะอ้างว่าต่างกับคำสอนของพวกมิจฉาทิฏฐิซึ่งสอนอย่างเดียวกันนี้ได้อย่างไร พระสังฆนายกตอบว่า ในคำสอนของพวกมิจฉาทิฏฐิคำว่าไม่มีอยู่หมายถึงการสิ้นสุดของคำว่ามีอยู่ ส่วนคำว่ามีอยู่ก็ใช้เปรียบเทียบในทางตรงกันข้ามกับคำว่าไม่มีอยู่ สิ่งที่เขาหมายถึงความไม่มีอยู่ไม่ใช่หมายถึงการทำลายล้างโดยแท้จริง และสิ่งที่เขาเรียกว่ามีอยู่ก็ไม่ได้หมายถึงความมีอยู่อย่างแท้จริง สิ่งที่ฉันหมายถึงเหนือความมีอยู่และความไม่มีอยู่ ก็คือโดยเนื้อแท้แล้วย่อมไม่มีอยู่ ในปัจจุบันขณะก็ไม่ได้ถูกทำลายล้างไป นี่แหละเป็นความต่างกันระหว่างคำสอนของฉันกับคำสอนของพวกมิจฉาทิฏฐิ ถ้าท่านปรารถนาจะทราบถึงประเด็นสำคัญในคำสอนของฉันท่านควรสลัดตัวของท่านให้ปลอดจากความคิดทั้งปวงไม่ว่าดีหรือเลว เมื่อนั้นจิตของท่านจะอยู่ในภาวะอันบริสุทธิ์สงบและสันติตลอดเวลา ทั้งคุณประโยชน์ที่จะได้รับจากการนี้ก็มีมากมายหลายเท่าดุจเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา คำสอนของพระสังฆนายกทำให้ซิกกันบรรลุธรรมโดยสมบูรณ์ในทันใด เขากราบนมัสการและอำลาพระสังฆนายกกลับเมืองหลวง เมื่อถึงพระราชวังแล้วก็กราบทูลรายงานต่อพระมหาจักรพรรดิตามที่พระสังฆนายกได้กล่าว ครั้นถึงวันขึ้น3 ค่ำเดือน 9 ปีเดียวกันนั้น พระมหาจักรพรรดิมีพระบรมราชโองการประกาศชมเชยพระสังฆนายกตามความดังนี้ ด้วยเหตุชราภาพและสุขภาพไม่สมบูรณ์พระสังฆนายกได้ปฏิเสธการนิมนต์มาเมืองหลวง ท่านขอสละชีวิตปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเพื่อคุณประโยชน์ของพวกเรา ท่านเป็นเนื้อนาบุญแห่งชาติโดยแท้จริง ท่านได้ปฏิบัติตามอย่างท่านวิมลกิรติ ซึ่งพักฟื้นอยู่ในเมืองไวสาลี ทำการเผยแพร่คำสอนของมหายานให้ไพศาลด้วยการถ่ายทอดหลักธรรมของสำนักทยานะ และด้วยการอธิบายหลักธรรมแห่งการไม่เป็นของคู่ จากการถ่ายทอดธรรมของสิกกันผู้ซึ่งได้รับส่วนแบ่งในความรู้ทางพุทธะจากพระสังฆนายก ข้าพเจ้าทั้งสองจึงได้มีโอกาสเข้าใจถึงคำสอนชั้นสูงของพระพุทธศาสนา นี่จะต้องเนื่องมาจากกุศลและรากเหง้าแห่งความดีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน มิฉะนั้นแล้วข้าพเจ้าก็คงไม่ได้เกิดมาทันพระคุณท่าน ในการน้อมสักการะต่อพระคุณของพระสังฆนายก ข้าพเจ้าสุดวิสัยที่จะกล่าวคำใดๆให้ทัดเทียมได้ ฉะนั้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความคารวะอันสูงที่มีต่อพระคุณท่าน ข้าพเจ้าทั้งสองขอถวายจีวรโมลาและบาทผลึกมาพร้อมนี้และโดยคำสั่งนี้ให้เป็นหน้าที่ของข้าหลวงชิวเจ้าที่จะปฏิสังขรณ์พระอารามของพระคุณท่าน และดัดแปลงบ้านเดิมของพระคุณท่านให้เป็นวิหาร ทั้งให้ชื่อว่ากวักเย็น นาบุญแห่งรัฐ ในพระปรมาภิไธยเป็นต้น